แล้ววันนี้ พัสดุก็ได้มาส่ง กับวัตถุมงคล เป็นพระผงดินเผาหลวงพ่อปาน พิมพ์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ หลวงปู่ฮก ได้เมตตาอุปถัมภ์วัดบางยี่หนอำเภอบางปะม้าจังหวัดสุพรรณ ก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นแบบลุ้นพิมพ์ลุ้นตะกรุด เพราะว่าจะมี หกพิมพ์ จะมีพิมพ์ขี่ครุฑ ขี่หนุมาน ขี่ไก่ ขี่เม่น ขี่ปลา แล้วก็ขี่นก แต่ ในแบบลุ้น ในแบบลุ้นแกะลุ้นพิมพ์ลุ้นตะกรุดเนี่ยเขาเขาไม่ทำแบบ ไม่มีให้ลุ้นขี่นก ก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ก็จะมีลุ้นแค่ห้าลุ้นเอ่อห้าห้าพิมพ์เท่านั้นก็จะเป็นพิมพ์ครุฑพิมพ์หนุมานพิมพ์ไก่พิมพ์เม่นพิมพ์ปลาแต่ว่าพิมพ์ขี่นกเนี่ยไม่มี อ่าแล้วก็มันก็จะมาแยกอีกในแต่ละพิมพ์เนี่ยก็จะมี อ่าสร้างตะกรุดทอง สามองค์ อ่าจะมีตะกรุดทองสามองค์ อ่าตะกรุดเงิน สร้างสามสิบสามองค์ แล้วก็จะมาเยอะทองแดงกับฝาบาทสร้างอย่างละหนึ่งร้อยสามสิบสององค์ วันนี้ก็ได้บูชามาสองลุ้น ก็ต้องมาลุ้นพิมพ์ ลุ้นตะกรุด เดี๋ยวก็จะทำการแกะแล้ว เพื่อโชคดี ได้ ตะกรุดทอง สร้าง พิมพ์ละสามองค์ตะกรุดทองเนี่ยพิมพ์ละสามองค์ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะกัน องค์นี้ก่อน เบื้องต้นได้ บูชามาแค่สององค์ เพราะว่าหลวงปู่ฮกได้เมตตาอุปถัมภ์ วัดในจังหวัดสุพรรณบุรีก็เลยได้ทำการ บูชามา วางนี่ก่อน นี่ ที่ กล่องก็จะเขียน พระผงสมเด็จดินเผาหกพิมพ์ รุ่นมหาสมปรารถนา วัดบางยี่หนอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมาทำการลุ้นกัน ลุ้นพิมพ์แล้วก็ลุ้นตะกรุดเดี๋ยวเราเอาทีละองค์องค์นี้ก่อน ลุ้นไปพร้อมกัน อึ๊บ อึ๊บ อ่า น่าจะเป็นตะกรุดฝาบาท น่าจะเป็นตะกรุดฝาบาท เขาใส่มาผิดเหรอนี่ อ่าก็จะมีเขียนว่า วัดบางยี่หน อ่ะอันนี้น่าจะได้ตะกรุดฝาบาทแล้ว แล้วก็ อีกกล่องหนึ่ง อึ๊บ ตะกรุดเลยเอ่ย อึ๊บ ก็น่าจะเป็นตะกรุด ฝาบาทเหมือนกัน ไม่น่าใช่ตะกรุดทองน่าจะเป็นตะกรุดฝาบาทเดี๋ยวเรามาลุ้นพิมพ์กันดีกว่า อ่า อึ๊บ อึ๊บอ่า วางไว้นี่ก่อน อึ๊บ อืม นี่ เรามาลุ้นกัน เดี๋ยวทำให้มันตรงก่อน อึ๊บ ว่าเราจะได้พิมพ์อะไร อืม อันนี้จะเป็นพิมพ์อะไรนะ นี่ อึ๊บ อึ๊บอ่า อันนี้ขี่ไก่ ได้พิมพ์ขี่ไก่ อ่ะอีกองค์หนึ่ง อึ๊บ อึ๊บนี่ขี่ครุฑ โอ้ได้ขี่ไก่กับขี่ครุฑ นี่ เราดูใกล้ๆ อืมนี่ อันนี้เป็นขี่ไก่ อันนี้เป็นขี่ครุฑ อ่าก็จะเป็นของที่เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่ฮก จังหวัดชลบุรีเนี่ยได้เมตตาอุปถัมภ์ วัดบางยี่หนอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณ อ่าอันนี้พอแกะรุ่นแล้วก็ได้เป็น ขี่ครุฑแล้วก็ขี่ไก่ตะกรุดทองฝาบาท นี่ก็เป็นความงดงาม เสียดายไม่ได้ตะกรุดทองตะกรุดทองสร้างแค่สาม อ่าพิมพ์พิมพ์ละสามองค์ อ่านี่ก็คือความงดงาม